ให้เดช ให้ลูกชายมาเจ็ดเจ็ดแสนกว่าเหรียญ อืม ครับผมครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ กินข้าวครับ ซินเจ้าซินเจ้าซินเจ้าดงบาเวียดนาม เทพสุดยอดครับขุนเดชปีนเก้าอี้เลยครับเมื่อกี้
เจ เจ ปลาแห้งกับเนี้ยอร่อยมากเข้ากันมาก
ชินเจ้าโอกิ ชินเจ้า สวัสดีเทพโอกิสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เผ็ดมาก วันนี้ไม่กินมาม่าเหรอ ถ้า ถ้าวันไหนมีข้าวก็ไม่กินมาม่า มาม่านี่จะเป็นแบบว่า เวลากลับบ้านมาแล้วไม่มีกับข้าวกินก็จะเป็นตัวเลือกสุดท้าย ทุกคนถ้าหัวใจส้มได้ได้หนึ่งหมื่นจะได้อะไรทุกคน หัวใจส้มข้างบนอ่ะ หัวใจส้มตรงเนี้ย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 ทุกคนตรงเนี้ย
เมื่อคืนมีคนบอกป้าว่าได้ได้ถ้วยไม่ใช่เหรอ
ได้อะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครพิมพ์อะไร ชินเจ้ากับเอิญสวัสดีครับ เออ ฝากกดแชร์ฝากเคาะจอฝากเคาะเคาะเคาะหน้าจอให้ด้วยนะครับ <coughs> อยากให้ได้ครบหมื่นหนึ่งอ่ะหัวใจส้มอ่ะ ถ้าครบหมื่นหนึ่งเขาจะให้อะไรทุกคน
เอาไม่ใช่วันละรอบเหรอ
อืม
ไม่ใช่กดวันละหมื่นเหรอ
นะครับ
อืม
อืมยอดนิยม อ่ะ สวัสดีพี่อ๋องเลยวันที่แปด ผมบอกตรงนี้เลยว่า ถ้า น้องกามิน เจอกับอังกุลนะครับผมก็จะอยู่เฉยๆโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่อ๋องครับขอบคุณมากครับ เพราะว่าอังอังกุลเป็นเพื่อนผม ก็คือเวลา พี เค อ่ะไม่ว่าจะใครกับใครทั้งนั้นแหละถ้าเป็นพวกพวกกันผมไม่เล่นนะขอบคุณหมวกครับขอบคุณมากครับถ้าเป็นพวกกันผมไม่เล่นอืมเพื่อนพี่น้อง ไม่เล่น อ่า <coughs> อย่ามาเจอผมนะนะ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนรักเพื่อนรักพี่รักน้องนะพวกกันที่เราจะไม่เล่นกันเองไม่เอา เราจะเป็นผู้ชมที่ดี <laughs> เราจะเป็นผู้ชมที่ดีทุกคน เพราะว่าผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอ่าน้องกามิน พี เค กับอังกุล ถ้าผมเข้าไปโยนให้น้องกามินอังกุลก็จะรู้สึกไม่ดีว่าโอ้บิ๊กบอสไทยแลนด์ พวกกันเขาก็จะน้อยใจว่าเอ้ยทำไมเรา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  ไม่ช่วยเขาอะไรแบบนี้แหละอืม นี่แหละเวลารู้จักกันเป็นพวกกันนี่มันก็ยากไงทุกคนมันก็มันก็ไม่รู้จะเล่นยังไง เดี๋ยวไปช่วยเคาะหน้าจอให้แล้วกัน <laughs> ขอเป็นด้อมเกลือหนึ่งวัน <laughs> ด้อมเกลือหนึ่งวันทุกคน ซินเจ้าโอกิซินเจ้า จะเหมือนเราคนไทยนะ รักรักพวกรักรักเพื่อน <coughs> เออ พลังเดี๋ยวเจอพลังด้อมเกลือ เปลี่ยนคนเล่นได้อยู่ถ้าเปลี่ยนคนเล่นได้อยู่ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เขา อินโดนีเซียเนี่ย เจ๋งๆก็คืออังกุลนะผู้ติดตามยี่สิบกว่าล้านคน อังกุลผู้ติดตามเยอะผู้ติดตามยี่สิบกว่าล้านนะครับ โอ้ขอบคุณครับ โอ้พี่คนนี้เวลสี่สองรูปสิงโตพี่ Y E L L O W F I A S N H ดีครับสวัสดีครับ อยากจะอ่านภาษาอังกฤษเป็นทุกคนต้องไปเรียนแล้วแหละโอ้ขอบคุณขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณของขวัญทุกบาททุกสตางค์ที่ส่งมาให้เงินทั้งนั้น อ่าอ่ะไปโยนให้ฝั่งอะ ไปโยนให้ฝั่งละยี่สิบลูกแล้วกัน อยู่นี้ไปโยนให้ฝั่งละยี่สิบลูก ไปโยนให้กามินเสร็จปุ๊บไปโยนให้น้องกามินเสร็จปุ๊บก็โดดไปโยนให้อังกุล <laughs> เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าให้กำลังใจ ให้กำลังใจทั้งคู่อืม ดังทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ mvp โอกิ ผมไม่เคยแข่งกับเขาเลย ผมไม่เคยแข่งกับเขาเลยทุกคน ถ้าแข่ง พี เค ดอกกุหลาบผมเล่น ถ้า พี เคดอกกุหลาบผมเล่น
หมูนุ่ม หมูนุ่มหยุด
ถ้าแบบแข่ง พี เค ดอกกุหลาบผมเล่น <laughs> พี เค ดอกกุหลาบอย่างเดียวนะ มันตั้งได้อะมันตั้งได้ อ่า พี เค ดอกกุหลาบ พี เค ดอกกุหลาบเนี่ย สนุกทุกคนจะได้ร่วมร่วมกันแบบว่าเล่นเนี่ยมันไงถ้า พี เค ดอกกุหลาบเนี่ยสนุกเลย ทุกคนได้แบบ ทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลย <laughs> เพราะว่ามันตั้งได้มันสามารถตั้งได้ว่าให้ให้เล่นเฉพาะดอกกุหลาบก็ตั้งได้ ตั้งได้ แต่เคยจะเล่นแมตช์ใหญ่กับอินโดครั้งหนึ่งนะแต่ก็ไม่ไม่ได้เล่นนะครับ ตอนนั้นเคยจะเล่นกับบังซู จำได้เลยตอนนั้นมันมีคน ที่อยู่อินโดนีเซียคนนี้โหดมากมาท้าผม ผมก็บอกว่าได้ผมจะเล่นให้ แล้วไปไปมาพอถึงวันเขาก็ยกเลิก เขาโชว์ ร้อยเอ็ม ร้อยเอ็มคืออะไรอะทุกคน เดี๋ยวเจอเทพไทยหรอกรู้จักว่าเทพไทยอ่ะ เติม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 น้ำให้หน่อย ร้อยอ๋อ ใครโชว์ใครโชว์ใครโชว์ทุกคนใครโชว์ใครโชว์ เทพเกลือ ใครโชว์ เดี๋ยวเจอผมนะสวัสดีหมอหมอรู้จัก เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรหากราฟิกก่อน เดี๋ยวผมโทรหาพวกช่างตัดต่อก่อนจะเอากี่เอ็มเดี๋ยวทำให้ทุกคน อ๋ออ๋ออ๋ออังกุลนะพวกกันไม่เป็นไรวะไว้คนหนึ่งทุกคนไว้คนหนึ่ง ไว้คนหนึ่ง <laughs> นึกว่านึกว่าใครอ๋อ อังกุล my friend my friend my friend เขานิสัยดีเขานิสัยดีครับทุกคนเขานิสัยดีเป็นคนมีสัมมาคารวะนะครับ คนเลยติดตามเขาเยอะเห็นปะล่ะ คนติดตามเขาตั้งยี่สิบกว่าล้านคน เพราะว่า เขานิสัยดีนะครับ
ฟัน
รู้จักนานแล้วรู้จักตั้งแต่ตอนเล่นแรกๆแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่ว่ามีเลเวลสี่สิบอะ ตอนนั้นที่แบบเลเวล สายเปย์ยุคแรกเลยผมเนี่ยสายเปย์ยุคแรกเลย ยุคแรกที่แบบเพิ่งทำเลเวลเข้ามาแล้วผมก็เข้ามาเล่นในตอนนั้นครับ ผมเป็นแบบสายเปย์ยุคแรกเลย ผมเล่น ผมเล่นเลเวลสี่สิบเต็มสองยูทแล้วผมก็เลิก เพราะว่าตอนนั้นผมผมน้อยใจ TikTok เพราะว่าแบบอ่า ผมโดนผมโดนบล็อกเรื่องเรื่องพูดผิดผิดกฎเกี่ยวกับ อันนั้นน่ะเกี่ยวกับอ่าที่วัยรุ่นไทยชอบกินน่ะผมดันผมดันเผลอไปพูดพอดีนะครับจังหวะจังหวะเราจะกินน้ำเราเฮ้ยเติมน้ำให้หน่อยสิเออแล้วจังหวะพูดออกไปในกล้อง
อันนี้
โดนแบนเฉยเลย
อันนี้โดนด้วยเหรอ
โดนไม่ได้เลย
อ้าวเขารู้จักด้วยเหรอว่ามันคืออะไร
เออนั่นแหละ <laughs> รู้จัก
รู้จักคำว่าไอ้นี่ด้วยนะ
พูดไม่ได้นะปิวนะบอกไว้ก่อนเลยอืมน้ำใบเตยใช่ใช่ใช่
พูดได้ไงไม่ได้กิน
อ่าอ่าไม่ได้พูดไม่ได้พูดพูดพูดปิวเลย
ไม่พูดอยู่แล้ว
ปิวแน่นอน โดนมาแล้ว โดนมาแล้ว พอพอโดนเสร็จปุ๊บ พอโดนเสร็จปุ๊บเนี่ยพอโดนเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็โทรไปหาสังกัด TikTok Thailand อืม ตอนนั้นสิสังกัดเขาก็พยายามช่วยเต็มที่แหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของของกฎชุมชนนะครับก็เขาก็ช่วยไม่ได้ก็เลยโดนบล็อกไปประมาณ สิบห้าวัน ก็เลยเลิกเล่นเลยงอน เลิกเล่นไปเลยตอนนั้น กราบพ่อจ๋าช่วยขุนเดช โอ้ยเผ็ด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  กราบพ่อจ๋าช่วยขุนเดช เดี๋ยวขับรถออกไปที่ทำงานก่อนทุกคน โอ้
ไม่ได้ป่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แค่แฟน
รถเป็นรอยหมดแล้ว
เอ้ย ทำมาแตะมัน เบียดเกิน มันห่างได้
พ่อใช้ครีมอะไรหน้าขาวมาก ผมผมไม่โดนแดดทุกคนผม